ครับ สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ก็มีข่าวดีครับเมื่อวานนะครับที่ติดตามข่าวจาก คุณหมอทวีสินมาโดยตลอดนะครับ ในส่วนภาพรวมของประเทศเราตอนนี้ ไม่ถึงหลักสิบแล้วนะครับ มีผู้ป่วยสะสม อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่ว่าที่เพิ่มมาของเมื่อวานนี้ก็มีเพียง เก้า รายนะครับ ในเรื่องของการเสียชีวิตก็เพิ่มไปอีกหนึ่งรายเป็น ห้าสิบสอง รายนะครับ แต่ที่น่ายินดีก็คือที่ผู้ที่หายป่วยแล้วนะครับ มีถึง สองพันหกร้อยเก้า รายด้วยกันนะครับ ในส่วนของศาลปกครองของเรานะครับ ก็จากน้องๆ ที่เราให้เฝ้าระวังอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ด คนนะครับ ตอนนี้พ้นระยะการเฝ้าระวัง สิบสี่ วันไปแล้ว หนึ่งร้อยห้า คนปลอดภัยทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ที่ให้ระวังอยู่ก็มีอยู่สองรายของเรานะครับ ก็ ความจริงก็อยู่ในภาวะเสี่ยงที่ ไม่ได้อันตรายมาก แต่ว่าเราก็เพื่อความไม่ประมาทนะครับ ก็ให้น้องๆสอง สองคนนี้ก็ให้อยู่ในระหว่างการเฝ้าระวังอยู่ สิบสี่ วันนะครับ ในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับ ในส่วนของศาลปกครองของเรานะครับท่านประธานศาลปกครองสูงสุดก็ได้มีการนัดให้ประชุมคณะอนุกรรมการบริหารศาลปกครอง ด้านการป้องกันและบริหารสถานการณ์ในเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็ในที่ประชุมก็มีมติหลักๆนะครับ ก็คือว่าให้มีการขยายเวลา มาตรการต่างๆที่เราดำเนินการมาแล้วเนี่ยนะครับ ให้ขยายจนไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ แล้วก็ในที่ประชุมก็มีการเสนอให้ท่านประธานได้มีการประกาศกำหนดประเทศที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก สี่ ประเทศเพื่อให้ สอดคล้องกับประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็จะมี ประเทศในส่วนของกัมพูชา ลาว อินโดนีเซีย แล้วก็เมียนมานะครับ นอกจากนี้ก็มีการเสนอให้ท่านประธานเนี่ยได้ออกคำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับวิธีดำเนินการกระบวนพิจารณาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของการดำเนินการได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในที่ประชุมก็ มีการ ยกประเด็นที่ยังมีข้อติดขัดในเรื่องของการดำเนินการที่เราให้มีการทำงานที่ที่บ้านอยู่ในบางส่วนนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างกันในทุกๆฝ่ายนะครับ ก็ขอให้ทุกๆฝ่ายเนี่ยมีการจัดระบบการ รับส่งงานเนี่ยให้มีการต่อเนื่องนะครับในทุกๆวันนะครับ ในส่วนของสำนักงานเรานะครับ พี่ก็ให้นโยบายไปว่าให้มีการจัดทำแนวปฏิบัติของในทุกๆกลุ่มเลยนะครับทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ของพวกเราเองนะครับรวมไปถึงแม่บ้านรปภ.นะครับรวมถึงทางร้านค้านะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับรวมถึงบุคคลอื่นๆนะครับที่มาปฏิบัติหน้าที่หรือมาทำงานที่อาคารศาลปกครองของเรานะครับให้ทุกกลุ่มเนี่ยมีการวางแนวปฏิบัติ กันอย่างชัดเจนนะครับว่า ในขั้นตอนต่างๆต้องทำอะไรบ้างเพื่อเป็นการป้องกันในเรื่องของการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ตรงนี้นะครับให้มีความรัดกุมแล้วก็มีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนทุกกลุ่มเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการเดินทางโดยขนส่งสาธารณะที่พี่เป็นห่วงมากๆเลยนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ของเราที่มีความจำเป็นจริงๆนะครับยี่สิบสี่คนถึงแม้ว่า ทางภูมิภาคก็จะสามารถดำเนินการให้น้องๆไม่ต้องเดินทางมาสาธารณะได้เลยนะครับก็คือให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนกลางก็ยังมีความจำเป็นอยู่ ยี่สิบเอ็ด คนหรือ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ให้มีการกำหนด มาตรการป้องกันนะครับให้มีการดูแลนะครับให้อย่างรัดกุมมากที่สุดนะครับก็ให้ทางผู้บัญชาเนี่ยส่งข้อมูลมาตรการต่างๆมาให้พี่แล้วก็ท่านรองดูนะครับจะช่วยสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ ในส่วนของ ทางการบ้านที่ให้กับทางเจ้าหน้าที่รปภ.กับแม่บ้านไปนะครับในเรื่องของการที่ต้องเดินทางโดยขนส่งสาธารณะก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ในส่วนตอนแรกจริงๆเนี่ยนะครับมีอยู่ สี่สิบสอง คนนะครับที่ต้องเดินทางโดยรถสาธารณะแต่ตอนนี้ทั้งแม่บ้านรปภ.นะครับก็บริหารจัดการจน สี่สิบสอง คนนี้ไม่ต้องมาโดยรถสาธารณะแล้วนะครับก็คือให้ทางผู้ร่วมงาน ไปไปรับมาร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับแล้วก็แก้ปัญหาโดยการที่ให้ที่บ้านนะครับมาส่งด้วยนะครับตรงนี้ก็ก็เป็นอันว่าทางแม่บ้านรปภ.ก็ สามารถที่จะมาปฏิบัติงานโดยไม่ต้องใช้ขนส่งสาธารณะเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ในทุกๆวันนะครับพี่ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจกับทางนักรบชุดขาวของเราบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนรวมไปถึงจิตอาสาทุกท่านนะครับแล้วก็ขอยืนยันครับว่าพวกเราชาวศาลปกครองนะครับจะดำเนินการตามมาตรการต่างๆที่เราวางไว้โดยเคร่งครัดนะครับเราจะไม่ยอมเป็นภาระให้กับพวกท่านนะครับที่ ต้องทำหน้าที่ในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆนะครับแล้วก็เราจะไม่เป็นภาระให้ประเทศนะครับแล้วก็เราก็จะผ่านไปด้วยดีไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพดีนะครับย้ำอีกทีครับเราจะผ่านไปด้วยดีครับ
วิกฤตโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรง
ไม่เคยคิดไม่ทันตั้งตัว ไม่ได้เตรียมใจไว้ กับชีวิตที่โดนกล้ำกลาย ให้มืดมน
จมกับทุกข์และความหวาดกลัว ใจเต้นรัวสับสน จนเหมือนแรงแห่งความอดทน ชวนหมดไป
แต่พายุก็มี วันที่สลายสักวันเรื่องร้ายจะผ่านพ้น
หกล้ม ก็แค่ยืนขึ้นใหม่ อย่าให้ใจ ล้มด้วยภัยที่โถมเข้ามา
ต่างคน ต่างประคองป้องกัน พากันเดินข้ามวันที่ท้อที่ลา ผ่านรอยน้ำตาที่ต่างมี เราจะผ่านมันด้วยดี
จากวันนี้แค่เราผูกใจ ให้เป็นหนึ่งเท่านั้น ไม่มีเธอและไม่มีฉัน มีแค่เรา
ภัยจะร้ายจะแรงเท่าไร ไม่ว่ากี่ปวดร้าวยอมแพ้ไปเมื่อใจพวกเรา
เป็นหนึ่งเดียวเพราะพายุต้องมี วันที่สลายสักวันเรื่องร้ายต้องผ่านพ้น หกล้มลง ก็แค่ยืนขึ้นใหม่ อย่าให้ใจ ล้มด้วยภัยที่โถมเข้ามา
ต่างคน ต่างประคองป้องกัน
พากันเดินข้ามวันที่ท้อที่ลา ผ่านรอยน้ำตาที่ต่างมี ขอแค่ยืนขึ้นใหม่ อย่าให้ใจ ล้มด้วยภัยที่โถมเข้ามา
ต่างคน ต่างประคองป้องกัน
พากันเดินข้ามวันที่ท้อที่ลา ผ่านรอยน้ำตาที่ต่างมี
เราจะผ่านไปด้วยดี เราจะผ่านไปด้วยดี ต่าง ต่างประคองป้องกัน หากกันเดิน
ข้ามวันที่ท้อที่ลา ผ่านรอยน้ำตาที่